สวัสดีครับก็อยู่กับเกม BrainrotRoyale นะครับผมกับพี่ Cameraman นะครับผมโอเคเกมนี้ก็เป็นเกมแนว Tower Defense นะก็ช่วยมิสเตอร์ทุงทุงนี่ครับผม Tower ของทุงทุงปกป้องเหล่า monster ที่จะบุกเข้ามาแบบนี้เลยนะมันจะมี monster บุกเข้ามาโอเคแล้วก็สามารถกด stop ได้ปุ๊บแล้วก็ฟาร์มของเก็บของแล้วก็อัพเลเวลมิสเตอร์ทุงทุงอันนี้พี่อัพตันหมดแล้วนะครับผมโอเคเนี่ยพี่อัพตันหมดแล้ววิธีเล่นเบื้องต้นก็กดเริ่มเก็บตังค์ครับผมยืนเก็บตังค์ชิวๆแล้วก็สามารถมาซื้อของซื้ออาวุธก็แนะนำเป็นที่ 5,000 เลยนะผมถ้าจะสุ่มก็รออย่างเดียวกดสุ่ม 5,000 ของ rate drop ค่อนข้างง่ายนะผมเพราะว่าพี่สุ่มแป๊บเดียวก็ได้อาวุธครบมือแล้วนะครับผมนี่ครับผมได้ทุกชิ้นได้อาวุธครบมือทุกชิ้นแล้วนี่อันนี้ก็จะเป็นคลอนอันนี้จะเป็นฮิวน่าจะเป็นช่วยฮิวฐานนะและนี้ RPG ก็จะยิงไกลไฟเวทมนต์ก็โดนแบบเป็น AOE นะวงกว้างดาบอันนี้ก็จะเป็นแบบแนว stun เดี๋ยวเราใช้ให้ดูแล้วกันโอเคเดี๋ยวเราใช้ดูก่อนเลยของ rare เดี๋ยวเราใช้ของ rare ให้ดูก่อนเดี๋ยวค่อยนี่นะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าค่อนข้าง lag นะเพราะว่ามันเยอะเนี่ยเห็นไหม AOE โดนทั้ง map เลยครับนี่เห็นไหมระเบิดโดนทั้ง map เลยสำหรับอาวุธนี้โอเคเดี๋ยวเรามาลองอาวุธต่อไปที่เป็นค้อนค้อนพี่ไม่แน่ใจนะเพราะไม่เห็นเอฟเฟกต์มันโอเคเดี๋ยวเราลองค้อนกันทุบนี่ทุบก็น่าจะทำ damage AOE เหมือนกันว่าอ๋อนี่ไงทำให้ชะงักนะครับผมสำหรับค้อนนี่ตีแล้วชะงักก็ค่อนข้างดีนะสำหรับสาย AFK auto click ไว้ที่พื้นนะให้ค้อนทุบไปเรื่อยๆนะก็สามารถ AFK ได้ชิวๆโอเคเดี๋ยวเราไปรีวิวอาวุธต่อไปครับผมอาวุธต่อไปก็จะเป็น ตัวฮิวนี่น่าอันนี้ก็น่าจะแค่ฮิวนะนี่มันก็จะขึ้นเป็นวงฮิวนะครับผมนี่น่าจะฮิวฐานนะสำหรับอันนี้ฐานที่เลือดลดแต่มันน่าเสียดายนะมันเปลี่ยนอาวุธระหว่างตอนที่เราทำการปล่อย wave ไม่ได้นะครับผมน่าเสียดายตรงนี้แหละมันเปลี่ยนอาวุธไม่ได้นะก็เลยแบบทำให้เราจัดสรรตอนสู้ไม่ได้ถ้าเปลี่ยนได้นี่ก็จะมันขึ้นเยอะเลยนะครับผมอันนี้เป็นฮิวโอเคอาวุธต่อไปเรามาลองได้ครบแล้วก็ต้องลองแล้วก็เป็นบาซูก้าเหมือนจะยิงได้ไกลนะบาซูก้านี้เดี๋ยวเราไปยืนอยู่ไกลๆตรงนู้นนี่มุมสูงเลยแหลกหน่อยนะไม่เป็นไรถึงไหมอ้าว <laughs> เราเห็นเขารีวิวมันยิงไกลนี่หว่านี่ไกลไหมอ่ะยิงได้แค่ข้างหน้าเหรอระเบิดก็น่าจะเป็นโจมตีวงกว้างนะครับผมระเบิดเป็น AOE แต่ว่าใช้คัมภีร์ดีกว่าโอเคแต่เห็นเขารีวิวมันยิงได้ไกลนะผมสำหรับเจ้าบาซูก้าแล้วก็เดี๋ยวเรามาลองชิ้นสุดท้ายชิ้นนี้ก็น่าสนใจเลยมันเท่ไม่ใช่หรอก <laughs> โอเคชิ้นนี้ก็จะทำให้เกิดการลอยตัวของเรา monster ที่บุกเรามานะนี่แต่เหมือนมันกดไม่ติดเลยนะตอนนี้หรือว่ามอนมันตายก่อนมันก็เลยไม่มีเอฟเฟกต์ปกติมันจะเป็นแบบหลุมดำนะแล้วมอนก็จะลอยขึ้นแต่อันนี้มันไม่ติดโอเคน่าจะเป็น bug หรือว่าเนี่ยน่าจะเป็น bug นะมันไม่ติดปกติมันจะเป็นหลุมดำนะครับผมสำหรับ item ตัวนี้ทำให้มอนลอยขึ้นแล้วก็ stun อันนี้พี่ลองกดฟันดูมันไม่เห็นเอฟเฟกต์นะครับผมอันนี้ก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะเดี๋ยวลองเปิดเอฟเฟกต์หน่อยแล้วกันRoblox setting เดี๋ยวลองเปิดเอฟเฟกต์ดูเผื่อเป็นเพราะที่พี่ปิดเอฟเฟกต์ว่ามันเลยไม่เห็นไม่เกี่ยวนะครับผมน่าจะเป็นไม่เห็นเอฟเฟกต์เดี๋ยวถ้าเราลอง stop เห็นไหมก็ไม่เห็นนะปกติมันจะเห็นเป็นดำๆนะผมโอเคท่านก็ข้ามไปเลยนะครับสำหรับชิ้นนี้ก็จะเป็นแบบหลุมดำเผื่อใครได้มาลองใช้มันจะทำให้ monster ลอยขึ้นนะครับผมแล้วก็ ตกลงสู่พื้นแล้วก็ชะงักไปแป๊บหนึ่งนะครับผมโอเคสำหรับการเล่นก็แค่นี้ครับผมก็แค่กดสตาร์ทแล้วก็ให้มันวน loop ไปเรื่อยๆนะครับผมวน loop แล้วก็เราก็ต้องมายืนเก็บเงินเองนะสำหรับคนที่ไม่มี game pass ดูดนะผมก็ใครอยากเล่น แต่เกมนี้ไม่ต้องมีก็ได้นะผมแป๊บเดียวก็ตันแล้วครับผมพี่ก็แป๊บเดียววันเดียวซื้อของได้ครบแล้วนะครับผมโอเค แล้วก็สำหรับอาวุธเราก็จะอัพขั้นเจ้าทุงทุงตรงนี้ไปเรื่อยๆครับผมแล้วก็จะปลดล็อกในส่วนของนี่เลย เราก็จะปลดล็อกในส่วนของนี่ปลดล็อกในส่วนของนี่ แต่พี่ซื้อหมดแล้วนะมันก็ค่อยๆปลดมาสำหรับเจ้าอันนี้มันก็คือบ้านของทหารทุงทุงนะนี่ครับผมมันคือบ้านหลังนี้ก็คือขั้นมันจะได้ตอนเลเวล6มั้งถ้าจำไม่ผิดหลังหนึ่งแล้วก็เลเวล10อีกหลังหนึ่งมันก็จะปล่อยทุงทุงวิ่งออกไปเห็นไหมไปช่วยตีนะครับผมสำหรับเจ้าบ้านนี้โอเค แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วเราก็แค่อัพเลเวลแล้วก็อาวุธแต่ละชิ้น อันนี้ก็จะเป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งนะครับ Magic Tower โจมตีค่อนข้างเร็วนะครับผมแล้วก็อัพตามเลเวลทุงๆนะครับผมแล้วก็มันจะมีบ้านหลังหนึ่งที่ไม่เกี่ยวอะไรคืออันนี้ครับผมเป็นบ้านเกี่ยวกับการฟาร์มเงินนะฟาร์มเงินตรงนี้เลยนี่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 ฟาร์มเงินตรงนี้มันก็จะได้เงินไว้อัปเกรดบ้านของเรานี่พี่ก็จัดลำดับฐานแบบนี้เลย ช่วงนี้เป็นกิจกรรมฮาโลวีนนะผมตอนเราฟาร์มอยู่เราก็จะได้เป็นในส่วนของขนมปะ candy ก็มาแลกตรงนี้เลยครับผมนี่อันนี้ก็จะเพิ่ม status 1.25 นะครับผมอันนี้เหมือนเพิ่งมาเมื่อวานหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผมก็เป็นตัวคูณเงิน 1.02 นะครับผมเพิ่ม stack เงินอันนี้ก็ยังก็อันนี้ก็เหลืออัปเดตอีก 6 วันก็จะมาใหม่ อันนี้พี่ก็แนะนำเลยฟาร์มฮาโลวีนให้ครบๆครับผมแล้วก็ไปใส่ไว้ในฐานของเราตรงนี้เลยนะครับนี่ใส่แบบที่พี่ใส่เลยนี่ครับผมเห็นไหมมันก็จะเพิ่ม status ตอนแรกมัน 600 ตอนนี้เพิ่มมา 893 นะครับผมแล้วก็วิธีการปลดล็อกอาวุธก็นี่เลยครับผมมันซื้อได้ 3 อันนะครับผมแล้วก็มันจะมาวางอยู่ตรงนี้นะบางทีมันก็จะ bug นะแบบเนี้ยอันนี้คือ bug ไม่ขึ้นเวลานะต้องออกเข้าใหม่นะครับผมและก็น่าจะที่ไม่เห็น skill นี่ก็เพราะว่ามัน bug หรือเปล่าเดี๋ยวพี่ลองออกเข้าเกมใหม่ดูนะครับผมโอเค ว่ามันจะหายไหมเพราะว่า AFK ไว้นานแล้วสำหรับเกมนี้ก็ใครอยากลองเล่นก็เข้ามาเล่นกันได้นะครับผมเป็นเกมของสายฟรีสายเติมก็แค่สบายครับผมยืนดูดได้ชิวๆอันนี้ก็เป็นเกมของสายฟรีโดยเฉพาะเลยโอเค เดี๋ยวเราเข้าไปในนี้กดเข้าไปโอ้ยปึ๊บเข้าไปดูที่จะหายไหมจะเห็นเอฟเฟกต์ดาบหรือเปล่าน่าจะเห็นแล้วนะทหารทุงทุงเห็นไหมลองปล่อยมอนดูนี่ผมแล้วเราก็ปล่อยมอนปึ๊บแต่ไม่เห็นเอฟเฟกต์นะครับผม <laughs> นี่ก็ค่อนข้าง lag ก็ค่อนข้าง lag เลยใช้ได้เดี๋ยวลองไป wave สูงๆดูเผื่อจะได้เห็นปึ๊บไปโอเคเกมนี้ก็ใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะผมเป็นกำลังใจให้พี่ Cameraman ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอให้โชคดีไม่เกลือกันนะครับโชคดีครับผม